สวัสดี FC ผู้นิยมและศรัทธาในการสะสมพระเครื่องพระบูชาวัตถุมงคล และเครื่องรางของขลังแบบบ้านๆสะสม แบบชาวบ้านชาวบ้าน สะสมตามความสามารถของแต่ละบุคคลทุกท่านนะครับ เหรียญที่ผมจะมาแนะนำให้นักสะสมแบบบ้านๆสะสมแบบชาวบ้านชาวบ้าน ได้เก็บสะสมกันนี้ ไม่ใช่เหรียญมีราคาแพงและไม่ใช่ เป็นเหรียญที่ วงการเซียน ซื้อหายเปลี่ยนมือกันราคาแพง และเป็นเหรียญที่นิยมของเซียนนะครับ เพราะ คลิปผมทำเน้นในเรื่องการสะสมพระ แบบบ้านๆสะสมแบบชาวบ้านชาวบ้านแต่ขอให้สะสมพระแท้เท่านั้นสะสมด้วยความศรัทธาไม่จำเป็นต้องเป็นพระ แพงๆเพราะผมไม่ได้มีเจตนาแอบแฝง ที่จะมาโฆษณาพระและเพื่อขายพระผมทำคลิปนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมพระแบบบ้านๆสะสมแบบชาวบ้านชาวบ้าน ก็สามารถสะสมพระเครื่องได้ เหมือนเซียนใหญ่เหมือนเศรษฐีที่สะสมพระองค์เป็นแสนเป็นล้านได้ เพราะไม่ว่าจะ สะสมพระรุ่นไหนราคา แพงมากน้อยแค่ไหน ความสุขไม่ได้อยู่ที่ราคาแต่อยู่ที่ความศรัทธาที่มี ในตัวของพระคณาจารย์ที่เราเก็บสะสมนั้น ผมจึงไม่มีพระเครื่องแพงๆมาลงคลิปแล้วโฆษณาขาย เพราะ ผมไม่ ได้ทำคลิปเพื่อมาโฆษณาขายพระนะครับ พระที่ผมมาแนะนำนี้ ผมศึกษามาแล้วว่าเป็นพระแท้พระที่สามารถเก็บสะสมไว้ได้ ผมจึงมาแบ่งปันความรู้ นิดๆน้อยๆให้แก่นักสะสมแบบ บ้านๆนักสะสมชาวบ้านชาวบ้านทั่วๆไปนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญท้าวสุรนารี ที่เป็นเคารพรัก ของชาวนครราชสีมา เป็นเหรียญที่จัดสร้างขึ้น โดยวัด สุทธจินดา ในวันที่ 12 สิงหาคม 2531 ถือว่าเป็นเหรียญที่มีอายุมากพอสมควร เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสม ถ้าใครเคารพและศรัทธา ในตัวย่าโมและเดินทางไปนครราชสีมาและไปกราบไหว้ อนุสาวรีย์ย่าโม และเป็นคนที่ชอบเก็บสะสม แบบบ้านๆสะสมแบบชาวบ้านชาวบ้านก็ไม่ควรพลาดเหรียญที่น่าเก็บสะสม เหรียญเท้าย่าโมปี 2531 วัดสุทธจินดา เป็นเหรียญที่ออกแบบ และสวยงามตามยุคสมัยนั้น เป็นเหรียญทรงข้าวหลามตัด ด้านหน้า เป็นอนุสาวรีย์ ท้าวสุรนารี หรือย่าโม ด้านหลัง เป็นวัด สุทธจินดา ในงานสมโภชพระวิหาร วัดสุทธจินดา เป็นเหรียญที่สวยงาม นักสะสมแบบบ้านๆสะสมแบบชาวบ้านชาวบ้าน สามารถเก็บได้อย่างมีความสุขและไม่เป็นภาระแก่ตนเองและลูกหลานในอนาคตอย่างแน่นอน ใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิป แบบบ้านๆทำคลิปแบบหาพระ บ้านๆที่ไม่มีราคามากนักสะสมแบบชาวบ้านชาวบ้าน สามารถเก็บสะสมได้ เหมือนเศรษฐีเก็บสะสมพระเครื่องแพงๆได้เหมือนกัน ก่อนจบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันมาเยอะๆนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณมากครับ